เอ้ยโยสวัสดีครับผมเอง ที เอ็ม อีกไม่นาน The Strongest ก็จะใกล้อัปเดตแล้วผมมีคลิปให้ดู เปิด ภารกิจนั่นก็คือถ้ากูแปลงร่างเป็นใครกูก็จะไปตีคนนั้นแหละ Let's go เราไปเริ่มกันเถอะ แต่เวลาแปลงร่าง โอ้ ไม่ต้องหาไกลอยู่ข้างหลังกูเนี่ย เนี่ย ไม่ต้องหาไกลครับพี่ ก็อยู่ข้างหลังกูอะ ไอ้ โอ้ no มันมีสองคน เย้ มึงด้วย เอา เอาอัน เอาคนหนึ่งกูไม่เอา กูจะเอาสอง มีปัญหาอะไรเปล่า เอ้ย คนนี้อยากมีปัญหาว่ะ โอเค งั้นกูแถมให้อีกรอบ เฮ้ย คุณเชิญ เฮ้ย มึงเหรอเป้าหมายต่อไป แปลงร่าง เรารอแล้วดีกว่า กูกับมึงต้องสู้ด้วยกัน พี่น้องไม่ทิ้งกัน อะไรครับพี่ ไม่เหือกไม่เหือก นี่แหละ กูได้ตัวมาแล้ว yes มา เดี๋ยวกูลดแหลกแจกแถม เฮ้ยไม่เอาอ่ะ ลดแหลกแจกแถมกระทืบสองคน แย่ ได้เวลาหาคนต่อไปไอ้นาง ขอได้คนตึงๆ โอ้โห ใครวะนั่นน่ะ เอากูเห็นแล้วอยู่ตรงนี้ ที่เหลือแค่รองับเหยื่อ มาแต่ดูอุกกาบาต โอ้โห คนนี้มีวิชาบล็อก โอ้แม่เจ้าคนนี้มีวิชา คนนี้มีวิชา โอ้โอ้ เชื่อผลผลผลกรรมที่กูก่อ เฮ้ย เยี่ยม Mission complete มา มึง มึงอยากเคลียร์อะไร มาก่อนเลย เอามึงอีกแล้ว อยากโดนรอบสอง อืม เอ้ยรู้สึกไอ้เจนมันดูไม่มีตัวตนเลย มัน มันแบบจะทำทุกวิถีทางอะ เนี่ยมันไม่ทำอะไรเลย <laughs> กาก เจ๊ใจะเย็นๆ เดี๋ยวก็ถึงคิวแล้ว เขาพยายามจะกระทืบผม แต่เขาไม่ แต่เขาทำไม่โดน อ่า ได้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  อืม ใส่หมดไม่สนลูกใคร อุ้ย อันนี้มันจะเอากูให้ได้เลย เฮ้ย โอ้โห หวานเจี๊ยบ เฮ้ย อันนี้คนไทย โอ้ออกเกมหนี สไตล์ลูก สไตล์เด็กไทย ไทยคิด <coughs> ไอ เฮ้ย อะไรอะ กูยัง กูยังไม่แปลงร่างเลย ใจ ใจเย็นดิพี่ กูยังไม่แปลงร่าง กูยังไม่แปลงร่าง กูกูมาทำคลิปแปลงร่าง กูไม่ได้มาทำคลิปสองหนึ่ง เฮ้ย อืมอันนี้อยากมีส่วนร่วมเนาะ แต่ ได้เวลา ยุบ เยี่ยม ฮิฮิ คุย เห็นคนเลือดน้อยเป็นไปไม่ได้เลยนะเอาคนต่อมาแล้วกัน กุ้ย ล็อกเป้าอ่ะ แล้วเราขอหาเป้าหมาย เป้าหมาย เป้าหมาย ไม่อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่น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  เตรียมเตรียมตบให้เกียนแตกได้เลย เหมือนมีคนนึงมันอยากมันอยู่ไม่สงมันอยู่ไม่สงบอะโอเค ว้าย แม่อยู่กลางวง อ่ะเออ สองโอเตียมาสู้กับกู แค่หนึ่ง นิ้วกูโว้ยโว้ยโว้ยชี้กูตาย มาเอาไหม อ่า target ใช่ มา มามอบ มึงอะมามอบ มึงเก่งก็แค่ลุมแหละ เฮ้ยตำรวจไทยจ่า ขอโทษครับจ่า แม่ เฮ้ย ไม่กูจะคุยกับจ่า จ่าร้อยยศน้อย อ๋อรู้งี้กูน่าจะกดตัว X เอ้ย S X เฮียอะไรมัน โอ้ย ขออนุญาตเลยละกัน กากแล้วออกเกม ถ้าชอบคลิปกดไลค์กด sub แล้วเข้า Discord ด้วยล่ะครับ มาก่อนไปขอแปลงร่างโชว์ อ้าว ชิบหายลืมไปอยู่เซิร์ฟ วี ไอ พี ดีกว่า